ข่าวด่วนครับทุกคน อดีตตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงโผล่คอมเมนต์มักคักอิอิสุดยอดนะครับ เรียกได้ว่าข้อความนี้นะครับทุกคนถูกไปคอมเมนต์ที่คลิปดราม่าเมื่อเช้านี้ครับทุกคนที่มีผู้ใช้นะครับแอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอครับลงโซเชียลนะครับโดยต่อว่าหมอลำวงหนึ่งนั่นเองครับทุกคนที่บอกว่าอ่ะต่อให้มาเล่นอยู่ตรงหัวกระไดเนี่ยก็จะไม่ดูนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นหมอลำที่ชอบมีแต่ดราม่านะครับแล้วก็ขายแต่คอนเทนต์ไม่ขายคุณภาพนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลกคนนี้นะครับอ่ะอุ้มอิมเรียกชื่อย่อได้เนาะหลายคนเรียกว่าแม่อสมนะครับก็ได้ไปคอมเมนต์บอกว่ามักคักอิอิสุดยอดนั่นเองครับทุกคนอ่าหลังจากนั้นครับทีเนี้ยแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าอ้าวทำไมไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับเสียดายที่เคยโอนมาลัยให้จังเลยนะครับเนาะสำหรับคุณแม่ตลกท่านนี้นะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็อ่าถ้าพูดว่าอสมเนาะหลายคนก็คงรู้จักกันดีนั่นเองครับทุกคนซึ่งไปโผล่คอมเมนต์หลังจากนั้นครับทุกคนก็ได้มีการเปลี่ยนแคปชั่นครับหลังจากเกิดทัวร์ลงเปลี่ยนแคปชั่นเป็นบอกว่ามักคักอิอิสุดยอดแล้วก็เติมลงท้ายด้วยคำว่าทัวร์ลงคักคักคักนะครับอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแคปชั่นแต่ว่าไม่ได้ลบแต่อย่างใดครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิมมองว่าตอนนี้น่าจะได้มีการลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok รายนี้นั่นก็คือใช้ชื่อว่าอสมเป็นอดีตตลกนะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอดีตเนาะทุกคนตอนนี้ไม่ได้อยู่กับวงแล้วใช่ไหมครับอันนี้อุ้มอิมไม่ทราบจริงๆนะแล้วก็อ่ะคือคนก็เข้าไปโฟกัสคอมเมนต์นี้เพราะว่าหนึ่งเลยเคยอยู่กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหลายคนก็เข้าไปต่อว่านะครับเนาะในขณะเดียวกันที่หลายคนเนี่ยออกมาปกป้ององค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับซึ่งต้องบอกว่าบางคนเนี่ยคือพอบุคคลคนนี้พูดขึ้นมานะครับว่าเป็นหมอลำวงนี้อ่ามีโซมีเล่นโซเล่นแต่เขาเรียกว่าอะไรสร้างแต่ดราม่าข่าวก็มีแต่ดราม่านะครับก็เลยทำให้ไม่อยากไปดูเสียดายเงินนะครับเสียดายเงินที่เข้าไปดูดูแล้วไม่คุ้มนะครับนั่งตำแตงอยู่บ้านดีกว่านะครับเนื้อหาก็คือข้อความประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็โอ้โหทัวร์เนี่ยเรียกได้ว่าไปลงนะครับเนาะหลังจากนั้นตลกท่านนี้เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแคปชั่นนะครับอย่างที่อิมบอกว่าเปลี่ยนเป็นว้าวถือคักสุดยอด ห้าห้าห้า นะครับทัวร์ลงคักๆนะครับหลังจากนั้นแฟนคลับก็คือเข้าไปคอมเมนต์ว่ายังไงคะเอ้าคือเป็นแบบนี้นะครับลบคอมเมนต์ยังนะครับไม่แน่จริงนี่หว่า อ่าแล้วแล้วคุณแม่อสมนะครับก็เลยมาตอบอีกบอกว่าคือยังไม่ได้ลบนะครับยังมีการมาตอบอีกบอกว่าเอ้าถ้าไม่เข้าใจก็ลบคอมเมนต์ใหม่แล้วก็อ่านสิคะ นะครับ อ่าคืออันเนี้ยอุ้มอิ่มเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับว่าไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมแกไปคอมเมนต์แบบนี้เนาะอาจจะเป็นแบบว่าประชดหรือเปล่าประชดอ่าทางด้านคลิปวิดีโอที่เขาลงมาหรือเปล่าแบบเนี้ยเราให้ความเป็นกลางของแม่อสมก่อนเพราะว่าหนึ่งเลยเขาอาจจะไปคอมเมนต์แบบว่า แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะไปคอมเมนต์แบบเนี้ยนะครับทุกคนหรือยังไงทุกคนคิดเห็นว่ายังไงเพราะว่าแกไปเติมคำลงท้ายต่อบอกว่าว้าวถือคักนะครับสุดยอดเลยแล้วก็ถือทัวร์ลงคักๆนะครับก็คือเนื้อหาใจความก็คือประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอะทางด้าน แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเอาทัวร์ไปลงแบบว่าเนาะต้องเรียกว่ายับได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีการปิดคอมเมนต์ไปแล้วนะ นะครับเท่าที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้เข้าไปดูนะครับเหมือนมีการปิดคอมเมนต์หรือว่ายัง อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับอันนี้คือสดๆเลยนะ อุ้มอิ่มจะเข้าไปดูดูของเขาเลยว่า ตอนนี้ยังมีการโพสต์คลิปวิดีโอ ดังกล่าวอยู่หรือเปล่าตอนนี้คลิปยังอยู่นะครับแล้วก็เม้นต์ก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ อ่าเม้นต์ก็ยังไม่ได้ปิดแล้วก็ อ่าคอมเมนต์ของแม่อสมก็ยังไม่ได้ลบนะครับ อ่าแล้วแล้วแม่อสมก็ยังมาตอบต่อบอกว่า แคปกับบ่ได้เป็นหยังจ้าความหมายข่อยก็คือแบบนี้แหละ นะครับถ้าไม่เข้าใจสิ่งที่ข่อยเม้นค่ะ สรุปเจ้าอยู่ข้าง ครูหรอ คุณแม่อสมก็เลยตอบมาว่าเอ้าถ้าบ่เข้าใจลบคอมเมนต์ใหม่แล้วก็อ่านติคะ อันฉันคือใส่ ให้อ่านแล้วอะไรแบบนี้อ๋อคือคือแบบนี้ครับทุกคนคือเหมือนกับว่าแกเนี่ยได้มีการมาคอมเมนต์ แล้วคราวเนี้ย เหมือนกับมาคอมเมนต์แล้วก็เหมือนพิมพ์ไม่ไม่เสร็จอะแล้วก็เอามาลงคนก็เลยเข้าใจผิดว่าสรุปแม่อสมเนี่ยอยู่ข้างครูหรอ นะครับอ่ะก็มีพระเอกวัดศิวดลเนาะไปคอมเมนต์นะฮะบอกว่า ลองเปิดลองเปิดใจเบิ่งครับนะครับ ใจบ่มักกับบ่ม่วนถ้าใจมักกับม่วนนะครับอันนี้พระเอกวัดศิวดล ไปตอบคอมเมนต์นี้นะครับ อ่าแล้วก็คุณครูเนี่ยคนที่ใช้ชื่อตัวเองว่าครูเนี่ยก็มาพิมพ์ตอบบอกว่ารักจุ๊บจุ๊บ อ่าบางคนก็บอกว่าอย่าไปด้อยค่า เอฟ ซี เด้อนะครับ นะครับนี่คือเหมือนกับเป็นการด้อยค่าเนาะ ตอนนี้คือยังไม่ได้ลบคลิปนะครับแล้วก็ทัวร์ก็ยังลงหนักอยู่ณปัจจุบันนี้แล้ววิวก็ทะลุ สามแสน แล้วนะ ในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ คือทัวร์ลงยังไม่หยุดนะครับตอนนี้เนาะทัวร์ลงยังไม่หยุด นะครับก็ก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าหลายคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมไม่สมควรอย่างยิ่งเนาะกับการที่ออกมาด้อยค่า เอฟ ซี แบบนี้ไม่ว่าเขาจะหมายถึงวงไหนนะแต่ว่าอุ้มอิ้มคิดว่าเราก็คงจะรู้ๆทราบๆกันอยู่นะครับว่าหมายถึงวงไหนเนาะแต่ทีเนี้ยอ่ะ คือหลายคนก็ในแง่ของสังคมอ่ะเขาก็บอกว่าอ่าไม่สมควรเลยนะครับ กับการ พูดแบบนี้ นะครับกับการพูดแบบแบบนี้นะครับว่า เอฟ ซี เนี่ยอยู่ในป่าในดง เอฟ ซี แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือด้อยค่า เอฟ ซี อ่ะคือใช้คำเยอะกว่านี้อยู่แต่ไม่อยากอ่านออกสื่อนะครับเราไม่อยากพูดเนาะ เราไม่อยากพูดนะครับให้เกิดเป็นเป็นแบบว่าอ่ะให้มีคำในในช่องอุ้มอิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ นะ ใครมีความรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาได้สำหรับพี่ปุ๊กลุกอ๋อหลุดปากแล้วอ่ะก็พี่อสมปุ๊กลุกนั่นแหละแกไปคอมเมนต์นะครับทุกคนก็ แฟนคลับก็เลยถามว่าเอ้าทำไมทำไมไปคอมเมนต์แบบนั้น เราก็ให้ให้ความเป็นกลางก่อนนะครับคือเราไม่รู้ว่า พี่ปุ๊กลุกไปคอมเมนต์เพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับแล้วก็เหมือนกับมันมันแปลได้สองแง่สองง่ามเดี๋ยวถ้าพี่ปุ๊กลุกได้ดูคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์หน่อยนะแฟนคลับจะได้รู้นะครับจะได้ไม่มีการเป็นทัวร์อะไรเกิดขึ้นตอนนี้คือคนส่งมาให้อิ่มเยอะมากๆในแฟนเพจ นะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวก็แบบพอส่งต่อๆกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการไปถล่มกันอีกนะครับอยากให้พี่ปุ๊กลุกเนาะออกมาคอมเมนต์หรือว่าออกมาชี้แจงหน่อยก็ได้ว่าตัวเองเม้นต์เนี่ยคืออะไรนะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ